ดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนสู่หมองสู่บอนเนาะพบปะกับช่องน้องแทนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว เดี๋ยวมาทางนี้พะลูกชายพะลูกหมกโคกอยู่พี่น้องเอ้ย เอ้า เฮ็ดได้ได้ลูก หึ หึ ลูกบ่ อืม มาลูกพ่อน้องแทนตัก ขี้ฝุ่นลงนาพี่น้องเอ้ยแม่น้องแทนก็ตักน้ำเพิ่นแหละแต่ แม่น้องแทนก็ขอถ่ายคลิปก่อนซะก่อนพี่น้องเอ้ย ตักขี้งัวลง ไหนา ว่าสิได้จักโหลด
ตื่นนะ
<laughs> คักคันว่าพ่อสอนกะเลียลิ้นแลบๆ มาแล้วเพิ่นสิ มาแล้วสิพากันเก็บพี่น้อง เอาลงให้นา เขาจังสิได้งามเพราะมันเป็นสารเคมีนะพี่น้อง ขี้งัวขี้ควาย อะลูก เหยียบได้ลูกเหยียบได้ อืมมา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  น้องแทนนอนเขาก็ตื่น ตำได้ลูกตำตำตำได้ลูกตำ งานใต้เขาเปิดเพลงมาเนาะพี่น้องได้ยินมาเนาะ ถ้าผิดพลาดได้ก็ขอโทษนะพี่น้องเนาะ พ่อน้องแทนเสียเที่ยวเดียวบ่ เฮ็ดอะไรลูกเฮ็ดอะไร
น่าไม่กินแล้วตื่นนอนมาเนี่ย
เออ แทนกำลัง สิเบิดแล้วสิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือหน่อยหนึ่ง เหลือหน่อยหนึ่ง มาข้ามให้ยังอะนะลูกให้ไก่กินให้ไก่กินลูก ให้ไก่ให้ไก่ เพิ่นเศร้า เพิ่นกำลังอันนั้นนี่ ก็สิแล้วแล้วเหลือหน่อยหนึ่ง
น่าให้ใส่รวน
เด้อมาลงไปกับ น้าบ่าว น้าบ่าวพาไป ใส่ตะกร้านะ ก็สิแล้วแล้วพี่น้องเหลือหน่อยหนึ่ง แทนมาพี่ลูกมาพี่มา ไข่ดอกขี้งัวแห้งไข่แน่ หามเอ้ยถุยาไหมลูก ลาเอ้ย ถุยาถุยนาลูก ถุยา ถุยาไว้ไว้ ถุยา ถุยางามๆไว้ไว้ อย่าไปกวนอีพ่อเห็นในยิ้มไปเปื่อยโอ้ยอย่าเข้าไปกวนอีพ่อลูกมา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  ถุยาไว้สบายดีปะลุงไว้ไว้ อืมสบายดีงามๆที่แหละ สบายดีงามๆ เดี๋ยวทำนี่กันพี่น้อง พ่อน้องแทนจัดการเลย เก็บใส่คุนะเฮ้ย จอมแสบ ตัวยุ่ง ตัวยุ่งของ นอนนอนมือแหละพี่น้องเพิ่นตื่นก่อนพ่อเพิ่นลูกพ่อพ่อเพิ่นบ่ลูกเพิ่นจะมาหายเครียดให้พ่อเพิ่น พ่อเพิ่นนอนเอากระโปรงผมจิกหัว พ่อเพิ่นปลุกพ่อเพิ่นบ่ลุกเพิ่นจะมาหายเครียด แล้วพ่อบ่ลุกพ่อเพิ่นก็เลยเศร้า ปลุก
ตะปูได้ครับ ตะปูได้ทำไมนะ
สิมา มาเฮือน ตัวยุ่ง อันนี้ก็ เก็บออกคือกัน
เก็บของด้วย
พ่อน้องแทนไปไหนเก็บ เก็บเก็บเอาไปไว้ซะไปไว้มัน
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยลืมนะ ลงไปแล้ว ลงไปนะ ไก่ดอกบ่ไก่พี่น้องเอ้ยใกล้ๆหนึ่ง พอพอหัด สิบนาทีดอก ขี่รถลงมา
ไปไหน
ตะกร้าอันนี้แหละท่าตะกร้าอันนี้แหละนี่
ไปไหน
หอดนาเรียบร้อย พอพอเฮ้ย เอาลงให้ลุ่มเด้อบัดนี้เด้อ พ่อน้องแทนเพิ่นสิได้ใส่จักไห้เด้เนาะ บ่ลงลูกบ่ลงบ่ลง ให้พ่อเฮ็ดผู้เดียว ให้พ่อเฮ็ดผู้เดียว บ่คันบ่คันบ่คัน
โอ้ย
บรรยากาศพี่น้อง กำลังสิค่ำ น้องแทนกำลังขี้ดื้อ หาเมยทุญา ทางนี้ก็บ้านพี่น้อง เงิน หน้าติดบ้าน บ่ไปลูกบ่ไปบ่ไป แล้วใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องแม่น้องแทนก็สิได้ลาคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนเนาะบ๊ายบาย